ความหลากหลายหรือการมีส่วนร่วมของพนักงาน หรือที่เราได้ยินกันบ่อยๆว่า diversity and inclusion ครับ เป็นหนึ่งในประเด็นที่หลายๆ องค์กรเริ่มให้ความนิยมกันอย่างมากเลย โดยหนึ่งในองค์กรที่โดดเด่นในด้านของกระแสนี้เลยก็คือ Apple ครับ ที่เขาจริงจังกับ diversity and inclusion ทั้งในด้านของคนพิการ ในด้านของ Pride Movement Apple ก็ให้ความสำคัญกับทุกๆ ด้านเลยทีเดียว แต่การที่เราพูดถึง diversity and inclusion คู่กันบ่อยๆเนี่ยครับ จนมันเหมือนเป็นคำเดียวกัน ทั้งๆที่มันเป็นสองเรื่องที่ถ้าเราไม่แยกมันออกจากกันเนี่ย มันอาจจะทำให้องค์กรของเราเสียโอกาสอยู่ก็เป็นไปได้นะครับ
It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
สวัสดีครับ ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture อีกแล้วนะครับ วันนี้แก้วที่ สองร้อยสิบสาม อยู่กับผม ท็อปณัฐวุฒินะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาขอพูดคุยกันถึงเรื่องของ diversity and inclusion อีกแล้ว พอพูดถึงคำว่า diversity and inclusion นะครับ มันก็เป็นสองคำที่จริงๆเรามักจะได้ยินคู่กันบ่อยๆใช่ไหมครับ มันเป็นสองคำที่ฟังดูคล้ายกันแต่จริงๆแล้วเนี่ย พอพูดถึงความหมายจริงๆของมันแล้วมีความแตกต่างกันอยู่มากเลยทีเดียว โดยอ้างอิงจากงานวิจัยในปี สองพันสิบแปด ของ Gallup นะครับ เขาได้นิยามคำว่า diversity ว่าเป็นการครอบคลุมถึงทุกๆความแตกต่างของมนุษย์ ตั้งแต่ในเรื่องของคุณลักษณะที่มองเห็นได้ตั้งแต่อายุ เพศ ความพิการ เชื้อชาติต่างๆ รวมไปถึงลักษณะที่มองไม่เห็นเช่น ฐานะทางสังคม สถานภาพความโสด หรือประสบการณ์ในการทำงาน และในอีกด้านหนึ่งครับ Gallup ก็ให้นิยามกับคำว่า inclusion ว่าเป็นว่าสภาพแวดล้อมที่ทำให้รู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง หรือใช้เขาใช้คำว่า sense of belonging ฮะ ที่พนักงานจะรู้สึกว่าตัวเขามีคุณค่า ได้รับความเคารพ ได้รับการยอมรับ และได้รับการส่งเสริมให้มีส่วนร่วมกับองค์กรได้อย่างเต็มที่ ถ้าเรามาดูจากนิยามแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าสองประเด็นนี้มีความแตกต่างกัน แล้วก็เชื่อมโยงกันใช่ไหมครับ ซึ่งผมก็เห็นว่ามันเป็นสองเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันเลย และด้วยความแตกต่างนี้ครับ มันทำให้การขับเคลื่อนในด้าน diversity หลายๆครั้งเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าถ้าเราพยายามรับคนที่มีความแตกต่างเข้ามาทำงานด้วยเยอะๆ แล้วเขาจะรู้สึกมีส่วนร่วมหรือมี inclusion ได้เสมอไป และถ้าเกิดเราไม่แยกสองประเด็นนี้ออกจากกันนะครับ พร้อมกับพัฒนาทั้งสองด้านไปพร้อมๆกัน การขับเคลื่อนในด้านนี้แล้ว โดยนิยามแล้วมันจริงๆมันก็คือการเปลี่ยนแปลงแบบครึ่งๆกลางๆเลยใช่ไหมครับ ยกตัวอย่างนะครับ เช่น สมมติว่าองค์กรที่เป็น Tech Company สุดๆครับ ที่กำลังขยายตัวเพื่อรองรับโอกาสใหม่ๆเนี่ย เขาตัดสินใจจ้างพนักงานที่ไม่มีพื้นฐานด้านเทคโนโลยีมาเลย แต่เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านอื่น เช่นสายการผลิตอะไรอย่างนี้ครับ แน่นอนว่าการจ้างงานนี้สอดคล้องกับการเพิ่ม diversity ให้กับองค์กร เรียกว่าองค์กรนี้มี diversity เพิ่มขึ้นแล้วใช่ไหมครับ แต่พอตอนคนคนนี้เข้ามาประชุมกับทีมครับ เวลาเขามีคำถาม มีประเด็นที่สงสัย หรือมี concern ต่างๆเนี่ย คำพูดของเขากลับไม่มีน้ำหนักเท่ากับคนอื่น เพราะว่าทีมงานมองว่าเขาไม่มีประสบการณ์ในด้าน tech เขาจะไปเข้าใจอะไร นี่มันหมายถึงว่าองค์กรยังขาด inclusion และนอกจากการขาด inclusion เนี่ยครับ มันจะทำให้องค์กรเสียโอกาสในการได้มุมมองที่หลากหลายแล้วเนี่ย สุดท้ายมันก็ทำให้การขับเคลื่อนในมุมของ diversity เนี่ยกลับมาจุดเริ่มต้นได้ครับ เพราะว่า diversity เนี่ยมันไม่ยั่งยืนครับ ถ้าขาด inclusion การเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงนี้โดยการจ้างคนที่มีความแตกต่าง เพื่อเพิ่มความหลากหลายให้กับองค์กรมากขึ้นเนี่ยมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับในการขับเคลื่อนองค์กรไปยังทิศทางแบบนี้ แต่การจ้างงานมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นครับ โจทย์สำคัญคือการเพิ่มการมีส่วนร่วมของคนที่เข้ามาแล้ว เพราะว่า inclusion เนี่ยคือองค์ประกอบสำคัญของการที่องค์กรจะดึงดูด talent ที่หลากหลาย ฟูมฟักนวัตกรรม แล้วก็สร้างการเติบโตทางธุรกิจให้กับองค์กรโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันนี่แหละครับ หรือตามที่ดรลอร่าเชอร์บินครับประธานของ Center of Talent Innovation เขาได้พูดไว้กับ Harvard Business Review ว่า diversity มันเหมือนเป็นการเชิญคนไปปาร์ตี้ และ inclusion มันเหมือนการที่มีคนมาชวนเขาเต้นครับ ซึ่งในปัจจุบันครับสหรัฐอเมริกาเนี่ยเทรนด์ของ diversity เขาเติบโตมาก ๆ แหละ โดยอ้างอิงจาก ซี อี โอ ของ Society of Human Resource Management ครับเขาเล่าว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยองค์กรส่วนใหญ่ได้มีการเพิ่มความหลากหลายให้กับสมาชิกขององค์กรขึ้นมาก ๆ แหละ และปัจจุบันเนี่ยหลายหลายที่เขาเริ่มมาหันมาโฟกัสกับการสร้างการมีส่วนร่วมให้กับพนักงานที่รับเข้ามาเป็นหลัก จนทำให้หลาย ๆ องค์กรนะครับถึงขั้นเปลี่ยนจากคำว่า diversity and inclusion เป็น inclusion and diversity ครับเพื่อเน้นย้ำความสำคัญของการมีส่วนร่วม เช่น Apple เขาก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับเป็น inclusion and diversity หรือสำหรับ Starbucks เองเขาก็ตัดคำว่า diversity ออกไปเลยครับ เรียกว่าของเขาเป็น culture of inclusion และอีกหนึ่งสาเหตุสำคัญครับ ที่ทำให้องค์กรเริ่มมาให้ความสำคัญกับ inclusion มากกว่า diversity แล้ว คือการที่หลาย ๆ องค์กรเนี่ยเขาเริ่มค้นพบว่าการมี diversity อย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะจริง ๆ แล้วอันตรายกว่าการที่ไม่ทำอะไรเลยด้วยซ้ำโดยอ้างอิงจากบทความของ Forbes ครับที่เขาพูดถึง สาม ความเสี่ยงสำคัญครับที่องค์กรต้องเจอถ้าเป็นองค์กรที่ทำแต่ diversity แต่ไม่ทำ inclusion อย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของการบั่นทอน psychological safety ครับ เราพูดถึง psychological safety กันในเพจบ่อยมากใช่ไหมครับ ถ้าให้เล่าคร่าวๆมันหมายถึงบรรยากาศของทีมที่ทำให้พนักงานเขารู้สึกว่าเขาสามารถเสี่ยงได้โดยไม่ต้องกลัว ไม่ต้องเขิน ซึ่งมันเป็นตัวแปรสำคัญครับที่จะทำให้มีนวัตกรรมเกิดขึ้นในองค์กร โดยองค์กรชั้นนำอย่าง Google เนี่ยเขาเชื่อว่าใครอยู่ในทีมบ้างเนี่ยมันไม่สำคัญ เท่ากับว่าทีมปฏิสัมพันธ์อย่างไร มีรูปแบบการทำงานแบบไหนแล้วให้คุณค่าระหว่างกันแค่ไหน ดังนั้นการมีส่วนร่วมหรือการให้ inclusion เนี่ยก็เลยเป็นองค์ประกอบที่จำเป็นอย่างมากเลย ในการสร้างให้เกิด psychological safety ในองค์กร เพราะพื้นฐานของการได้รับการยอมรับ การได้เป็นส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญครับ ที่ทีมงานจะรู้สึกพร้อมที่จะเสี่ยงไปกับองค์กรได้มากขึ้น และกล้าได้กล้าเสียกล้าลุยไปกับองค์กร อีกเรื่องหนึ่งครับที่เป็นความเสี่ยงก็คือความเสี่ยงในการที่เข้าไม่ถึงความท้าทายของคนแต่ละกลุ่ม ซึ่งก็เป็นหนึ่งในกับดักของหลาย ๆ ที่นะครับ โดยเฉพาะในองค์กรที่ผู้บริหารเป็น non minority หรือในสหรัฐอเมริกาก็คือเหมือนเป็นคนขาวอะครับหรือเป็น Caucasian เพราะคนที่เป็น non minority ครับ มักจะมองว่าการเป็นส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติครับ มันทำให้พวกเขาไม่เข้าใจความท้าทายของคนกลุ่มอื่น และถ้าเกิดองค์กรไม่มีการขับเคลื่อนในด้านของ inclusion อย่างจริงจังเนี่ย มันอาจจะทำให้องค์กรไม่สามารถมองเห็นความท้าทายเหล่านี้ได้เลย ความเสี่ยงสุดท้ายครับก็สำคัญมากเลยก็คือ ความเสี่ยงในการเสียโอกาสทางธุรกิจครับ เมื่อพนักงานที่เข้ามาใหม่เนี่ยเขาไม่มีความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง ประกอบกับการขาด psychological safety นั่นทำให้พวกเขาเลือกที่จะเงียบเมื่อสังเกตเห็นปัญหาหรือเห็นโอกาสบางอย่าง แต่เมื่อเสียงของเขาไม่ได้รับการรับฟังเนี่ย บางทีการเลือกที่จะไม่พูดอะไรเลย อาจจะเป็นทางออกที่ดีกว่าสำหรับตัวพวกเขาเอง นั่นทำให้องค์กรเสียโอกาสครับในการเกิดวิธีการแก้ปัญหาใหม่ๆ ที่จะนำมาซึ่งนวัตกรรมในอนาคตได้ และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ องค์กรจะไม่มีทางรู้ได้เลยครับว่าจริงๆเนี่ยภายในองค์กรเราอาจจะมี talent บางคนซ่อนอยู่ก็เป็นได้ แต่วัฒนธรรมองค์กรของเราทำให้เขาไม่สามารถแสดงศักยภาพของเขาออกมาได้ ทั้งหมดนี้คือความเสี่ยงสำคัญครับของการที่องค์กรโฟกัสเฉพาะในเรื่องของ diversity โดยที่ละเลย inclusion ไป แต่นั่นแหละครับ มันคือความแตกต่างสำคัญที่บอกได้ว่าองค์กรนี้เอาจริงหรือเปล่า เพราะ diversity จริงๆ สร้างง่ายวัดง่ายครับ เราสามารถดูได้จากอัตราส่วนพนักงานได้เลย แต่ในขณะที่ inclusion มันเป็นเรื่องที่ subjective กว่านั้น มันเกี่ยวข้องกับ mindset มันใช้เวลาในการสร้าง แต่ผลลัพธ์ของการที่องค์กรเกิดทั้งสองอย่างนี้มันจะนำมาซึ่งข้อได้เปรียบในการดึงดูด และดึงศักยภาพของเหล่า talent ที่นำมาซึ่งนวัตกรรมให้กับองค์กร และข้อได้เปรียบทางธุรกิจที่หลากหลายได้ในอนาคต เพราะสุดท้ายนี้อย่าลืมนะครับว่าไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามเนี่ยวัฒนธรรมองค์กรก็จะเกิดขึ้นอยู่ดีทำไมเราไม่มาตั้งใจสร้างวัฒนธรรมองค์กรในแบบที่เราอยากให้เป็นกันล่ะครับสำหรับวันนี้กาแฟหมดแก้วแล้ว พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.